เพื่อนๆครับ เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทมีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ มีความเคลื่อนไหวแล้วครับล่าสุดเลยนะครับ กฤษฎีกาส่ง คำตอบร่างพรบเงินกู้ 500,000 ล้านบาท หรือเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนั่นแหละครับถึงนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เผย ไร้ข้อติดขัดนะครับไร้ข้อติดขัด ทำได้เลยนะฮะเหมือนประมาณว่าทำได้เลยนั่นแหละไร้ข้อติดขัด ด้านนายกเศรษฐาทวีสินระบุว่าจากนี้เราคงต้องฟังความคิดเห็น หลายฝ่าย โดยอีก2วันข้างหน้าคงจะมีการแถลงออกมาว่า ขั้นตอนต่อไปจะทำอย่างไร ต้องปรึกษาอีกหลายฝ่ายครับเพื่อนๆต้องรอกันอีกต่อไปนะฮะไม่เกินปีนี้หรอกครับผมว่าไม่เกินปีนี้หรอก เบื้องต้น กฤษฎีกา ไม่มีข้อติดขัดอะไรมีเพียงข้อเสนอแนะ และขั้นตอนที่ต้องทำต่อไป ก็คือกฤษฎีกามีแต่ข้อเสนอแนะนะครับ ก็เรื่อง ทางเกี่ยวกับกฎหมายนั่นแหละครับเสนอแนะทางด้านกฎหมายนั่นแหละว่าทำแบบนี้ผิดหรือไม่ผิดอะไรประมาณนี้แหละครับ เรื่องนี้มันไม่ได้ง่ายๆหรอกครับผมว่ามันไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญ อย่างเดียวตอนนี้ ชงเรื่องเข้าสภายังไงก็ผ่าน เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนบท งบพรบงบประมาณที่ผ่านมาก็ผ่าน อะไรที่เข้าสภาผ่านหมดแล้วครับ แต่มันจะไปหยุดอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญครับเพื่อนๆมันจะไม่ผ่านตรงนั้นนั่นแหละ เพราะว่าที่ผ่านมาเกี่ยวกับการกู้เงินเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นหลายคนแล้วนะครับหนีหัวซุกหัวซุน ติดคุกกันไปเต็มไปหมด แต่นู่นแล้วครับ กฤษฎีกา ยังไงก็ผ่านอยู่ดียังไงผ่านอยู่แล้วเพราะว่ากฤษฎีกามีการแต่งตั้งขึ้นมาจากรัฐบาลนี้เอง เพื่อนๆยังไงก็ผ่าน สุดท้ายมันจะไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อนๆต้องรอเป็นอีกไม่เกินปีนี้หรอกครับเพื่อนๆผมก็อยากให้ได้เพราะตัวผมก็อยากได้เหมือนกันครับหลายๆคนก็อยากได้ก็อยากให้ได้ แต่ไม่รู้มันจะจบเมื่อไหร่ครับ ไม่รู้ว่าสิ้นปีนี้จะได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็รอลุ้นกันอีกต่อไปครับเพื่อนๆเพื่อความหวังของพี่น้องชาว ไทยจะได้ใช้เงิน 10,000 บาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่คุณเศรษฐาทวีสินตั้งใจเอาไว้อะครับผมจะใช้ให้ วันเดียวจบไปเลย จะได้กระตุ้นเศรษฐกิจสักที เนาะเพื่อนๆเนาะยังไงก็รอลุ้นให้มันผ่านแล้วกันนะครับแต่ก็คงอีกนานละครับกว่าจะถึงศาลรัฐธรรมนูญ กว่าจะปรึกษาอีกหลายๆฝ่าย ยังไงก็คอยติดตามกันอีกต่อไปครับเพื่อนๆ